สวัสดีค่ะทุกคนไม่ได้เจอกันนานเลยนะ วันนี้มีอารมณ์และมีเวลาแล้วก็ได้หยุดงาน ก็เลยถือโอกาสนี้มาอัดคลิปทำอาหารลงในช่อง YouTube ให้ทุกคนได้ดูได้ชมได้เพลินตามกันไปด้วยนะคะ วันนี้อ้อมจะทำซุปเห็ดแชมปิญองนะคะ หรือว่าครีมซุปแชมปิญอง mushroom นะคะ วัตถุดิบก็จะมีนี่เลยค่ะ หัวหอม หั่นเต๋าเรียบร้อยนะคะ แล้วก็เห็ดทำความสะอาดแล้วก็หั่นเต๋าเรียบร้อย แล้วก็จะมีนี่วิปปิ้งนะคะ อ้อมใช้อยู่สองแพ็ค แพ็คละสองร้อยกรัมนะคะ หรือสองร้อยมิลลิลิตรนะคะ ก็รวมเป็นสี่ร้อยมิลลิลิตร แล้วก็จะมีน้ำสต๊อกครึ่งลิตรนะคะ แล้วก็จะมีเกลือ มีเคอร์เบอร์ มีสมุนไพรของเยอรมันนะคะ ตัวนี้ แล้วก็มีมัสกัสนูตผงลูกจันทร์นะคะ แล้วก็พริกไทย มีผง กระเทียมนะคะ แล้วก็มีเจ้าพาสลีย์หรือพิโทซิเลียภาษาเยอรมันนะคะ เท่านี้เอง แล้วก็อย่าลืมเนยสัก สามสิบ กรัมนะคะ จัดการทำซุปกันเลยนะคะ ตั้งหม้อไฟปานกลางนะคะ ใส่เนยลงไป สามสิบ กรัมพอนะคะ แล้วก็ชเมสหรือให้เนยละลายสักหน่อยหนึ่ง เนยนี่ก็จะช่วยเพิ่มรสชาติเพิ่มอรรถรสให้ซุปของเรามี ความอโรมาหน่อยนะคะ ได้แบบนี้แล้ว หัวหอมนะคะ ผัดหัวหอม ให้น้ำมันหอมระเหยมันกระจายออกมานะคะ ทีนี้ใส่เห็ดลงไปนะคะ หัวหอมและเห็ดเนี่ยเขามีความ เข้มข้นอยู่แล้วนะคะ คืออย่างที่บอกอ้อมทำอาหารอ้อมอ้อมไม่ชอบใช้แป้งนะคะ เอ่อ เชฟเยอรมันอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะชอบใช้แป้งหรือมอนดามิน แป้งข้าวโพดหรือว่าจะเป็นแป้งมันฝรั่งให้ซุปมันเหนียวข้นอะนะคะ เป็นครีมมี่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ อย่างที่บอกหัวหอมเนี่ยช่วยได้เยอะแล้ว ทีนี้อ้อมเติมน้ำสต๊อกลงไปนะคะ น้ำสต๊อกครึ่งลิตรใส่ลงไปเลย อันนี้อ้อมไม่ได้ล้างนะคะ เห็ดก็คือเห็ดเขาจะไม่ล้างกันหรอก อ้อมใช้พู่กันปัดปัดปัดแล้วก็กระดาษห้องครัวนี่มาเช็ดเช็ดเช็ดแบบแห้งๆอะนะคะ ที่ไม่ล้างเพราะว่าเดี๋ยวมันจะสูญเสีย รสชาติ และก็แฉะแล้วก็ ไม่ได้อรรถรสนะคะ เขาไม่นิยมล้างเห็ดกันนะคะ ถ้าเป็นเห็ด ที่อยู่ต่างประเทศนะคะ แต่ถ้าเป็นเห็ดที่ไปเก็บตามป่าตามอะไรก็จำเป็นที่จะต้องล้างนิดนึงนะคะ ไม่รู้ว่าเขาเจออะไรมามั่งนะ โอเค ทีนี้ใส่เกลือลงไป เดี๋ยวค่อยมาปรุงอีกทีหลังนะคะ มาใส่ผงกระเทียมลงไปหน่อย ใส่พริกไทยลงไปหน่อย ใส่ผงลูกจันทร์ลงไปหน่อยนึง ใส่พาสลีย์แห้งลงไปนะคะ ถ้าจะแบบสดก็ได้นะคะ พอดีอ้อมลืมซื้อแล้วนึกขึ้นได้ว่ามีแบบแห้งที่บ้านเยอะก็ใช้ให้มันเกลี้ยงก่อน ใส่ herb หรือ herb ของเยอรมันลงไปนะคะ เป็นผงๆนะคะ อ่ะ คน ทีนี้เติมวิปปิ้งครีมลงไปนะคะ ทีนี้ก็ให้เขาคลุกไปสักระยะหนึ่งแล้วค่อยมาบดแล้วก็ปรุงรสเพิ่มเป็นอันเสร็จสิ้นนะคะ มาเดี๋ยวอีกสักประมาณ ยี่สิบ นาทีค่อยมาบดกันนะคะ เอาละค่ะ ทีนี้เรามาบดกันเลยนะคะ มาจัดเลย บดไปเรื่อยๆจนเขาละเอียดมองไม่เห็นตัวเห็ดอะนะคะ แล้วเราค่อยมาชิมรสดู แล้วก็ปรุงเพิ่มหรือดูความครีมมี่ของเขาอีกทีนะคะ เอาละเรียบร้อยนะคะ คลุกไปสักระยะหนึ่งนะคะ แล้วเรามาจะเสิร์ฟกันเลย เอาละค่ะ มาจะเสิร์ฟกันเลยนะ น่ากินไหมเอ่ยแต่งขอบคุณที่เข้ามาชม ขอบคุณที่เข้ามาติดตาม รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ สำหรับวันนี้อ้อมไปละ พบกันใหม่คลิปหน้าถ้ามีเวลานะคะ บาย สวัสดีค่ะ พอดีเลยคนที่บ้านป่วยก็ได้ซุปมาช่วยนะคะ